สองครั้ง ความตายที่รอดพ้นจากมือยักษ์มือมาร สุดที่รักของน้อง เป็นยังไงอะนุ้ยที่เราหนีสองยอไม่พ้น ไม่ยอยักษ์ก็ยอยาย ให้ได้รักยอก่อนนะ ยออะไรนุ้ยย่อย่อเมาไงกัน ยำจะลงย่ออยู่เลย นี่ อยู่ที่อุบลนั่นแหละ รู้เจ้าใจเจ้าใจ เชื่อผมนะครับอะไรกันเด้คือยายติบอุบลนี่แกยายจริงนะครับข้างภายนอกเลยนะแกใส่เสื้อกรอแต่ว่าข้างในพูดไม่ได้นะ สวรรค์ไม่อนุญาตนะ ข้างในเป็นยังไงเจ๊ง ข้างในมันเบื่อ ข้างนอกแกแกจริงข้างนอกแกยายจริงแต่ข้างในยันแกปุยลุยปุยลุยไอ้ไร อะไรนะปุยลุยปุยลุย ไอ้ไรวะ ข้างนอกนั่นแกแกจริงยายจริงแต่ข้างในยันแกปุยลุยปุยลุยไอ้ไร ไม่รู้เรื่องไปนะไป ไม่เป็นปลือ ข้างนอกมันแกแกข้างในแกช่วยแกเป็นเจ้าสวรรค์ แกมาเลยถ้าข้างนอกแกปัดเปลือข้างในแกปุยลุยไอ้น้อย เอ้ไปปุยลุยเดี๋ยวมึงกัน ไอ้ไร เจ้าชายฉันสวยไหม ช่วยวันนั้นช่วยใจหนาไม่ช่วยดิกินไม่ลงเลย ผมตัดสินใจแล้วยาย แต่งงานเลยจ๊ะไม่ใช่ คืนนี้มันใกล้พระมหานครไปทุกขณะยายครับชีวิตผมรอดชีวิตเพราะยายถ้าผมพูดจาอะไรก้าวร้าวไม่เคารพยายผมเป็นคนขาดธรรมะแต่ผมเคารพยายเป็นปูชนียบุคคลผมกราบไหว้ให้ยายนะให้ผมแต่งงานกับยายผมทำไม่ได้ทีนี้ผมเป็นหนี้ชีวิตยายชีวิตของผมคือเป็นของยาย ผมขอร้องสองประการถ้ายายสงสารเจ้าชายสุริยา ยายกลับไปเถอะจะเอานครจะเอาอะไรก็ได้ทั้งนั้นแต่อย่าเอาผมเป็นสามี แต่ถ้ายายคิดว่าจะเอาผมเป็นสามีเอาชีวิตที่ยายช่วยคืนไปเอาสิฆ่าผม ตัดสินไม่ใส่อย่างนี้ที่ฉันฆ่าคนที่ฉันรักได้ยังไงอ่ะก็ถ้าไม่ฆ่าก็กลับไปเสียสิ ที่ผมทำยังไงใจผมเป็นบาปเหรอ จะจะจะอยากขึ้นเยอะดิ อยากขึ้นเยอะกันทำไมอ่ะ โลกไม่รู้ปันเพื่อเดี๋ยวมึงเลยเตรียมทิ้งแหวดลมเป็นปิดมึงเลยดูเลยจูจีตัวแต่ชาวคุณ ป้าป้าให้แม่มรักตัวโอ้แรงได้ยังเว้ย อะไรอะฮะ อ้าว ใครอ่ะ อ่าเอาแล้วกลับมาน้อง ลุกขึ้นแล้วครับผมก็เสียมารยาทสักนิดนะครับนะ ชื่ออะไรคุณแก้วครับ คุณแก้วเหรอครับ เราคือเจ้าชายทรงสุริยาอ๋อถ้าพนันกล่าวกระหม่อมข้อไปโทษและจะมาเรียกว่าน้องโดยที่ไม่ได้จับโดยกล่าวไม่เป็นไรพี่คุณแก้วอ่ะลุกขึ้นมาอะไรเหรอมีอะไร อ่าผมมาตามน้องกับ ผมนี่เหรอไม่กับตามน้องสาวอ้าวน้องสาวอยู่ที่ไหนอ่ะ นี่ครับปอบแล้ว นี่น้องสาวผมน้องตีปูบนอ้าวน้องสาวคุณเหรอครับ โอ้ท่านแดงว่าวัดนั้นต้องเอฟทางวัดนะ เนี่ยมึงได้ตัวนี้อันปีเบาคิดว่าถ้ามันไม่แรงคุณนึกว่าลูกเนี่ยงพอไงอยู่ ว่าป้าละไม่ลูกเนี่ยม่านนะโยม อันนี้น้องเจ้าเราดูแล้วสิบแปดแกแกล้งแกล้งด้วยตัวลัง เนี่ยเหมือนชูจีกี่หัวไอ้ไอ้ไม่จะไม่จ่ายชูจีกี่หัวได้แต่ไงปันเด็ดตองไอ้รองชูจีชูไอ้ได้แล้ว ไอ้ได้แล้วชื่อเวียนอยู่ไอ้ได้แล้ว อันมันนี่ที่บัก ไม่ควรนะแต่ว่าก็โทษก็โทษทุกๆคนก็โทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์กูจะก็กล่าวคำว่าหยัดนี้แหม่มึง คนเรานี่มนุษย์นี่มันโยเหมือนกันพื้นแต่มึงรู้ว่ากูก็มนุษย์มึงก็มนุษย์ คนแล้วก็ว่าแล้วบุญตามกรรมแต่แต่ไอ้จิตใจเราเป็นมนุษย์ มึงลองแลกที่ว่าเรียนเยสิบส่วนมันเหมือนกันตุกด้วยไม้ไอ้บาทหลวงน้ำวันมันจะวดเนื้อเรียนเหมือนกันไม่ใจเลยเปรต อ้ามแรงกูโยมมันหลกเนี่ยมัน มึงอ้ามกัน แต่จิตใจกูนี่ถึงหลกเนี่ยมันเนี่ยแต่แหม่มได้นอกลุงปลาที่ในบาทหลวง ไม่เอาแกพี่บุญแก้วไม่ได้น้องคนปณีไว้ไม่ได้หมด มึงจะอุบาทนี่คนเรานี่มันโยกกับจิตใจ นี่เจ้าใจผู้ที่มีพระบารมีแกตรงรับตั้งราชกรรมไอ้คนลังนู้ แกแรงราชกรรมแต่มันพุดนอกขึ้นกลางคอแต่มันอุบาทขึ้นมาลำเดียว ไม่รู้อะไรแต่ก็ไม่ห้ามหรอกว่าคุยหวาม ที่นึกแล้วว่าที่นี้โจคนไหนได้ที่นี้ไหนได้ อะไรหน่อยเจียมตัวได้มั่งมนุษย์เราไม่ใช่หนึ่งที่แรกให้มันปักแต่ตั้งใจตรงนั้นมึงแต่หนังก็จ้ามแยกว่าโลกเจ้าเคยเดินอีตัวนั้นหวานเอออีตัวนี้หน้าปากใหญ่อีตัวนั้นป้มมาอีตัวนั้นปั่นนั่นปั่นนี่ แล้วแต่มึงไม่คมเลยตัวมึงจะมั่งไง ทีแรกอีตัวนั้นอีตัวนู้นอีตัวนี้ นั่นแหละที่ค่อยป้าประเทศชาติก็ทำงานมึงทำอะไรหนังจ้ามแยกไอ้แรงคนนั้นแรงคนนี้รุ่งอะไรตายแล้ว จำไอ้บ่าวทีหลังคนเรามัน อ้ามจะเลยรู้ว่าคุยว่าแล้วกูรู้พลือ แล้วไม่ได้ยินหรอกกูนึกจังนานใจวะแต่เต็มเลยนะ มึงนึกแล้วกูได้ยินพลือ อ่ะไอ้ตัวนั้นก็เอาเปรียบ ไอ้นู่นนึกได้ยินถึงกูเลย กูได้ได้ยินชัดนี่มันนึกว่าไอ้ปุ่นแก้วเดียว มึงได้ยินจริงเหรอน้องเออได้ยินชัดเลยมึงหนังตรงนี้มาไม่ได้ยินมึงอยากปลาไหม ไม่ต้องกูต้องกรอได้เองเอาเลย คนเราเนี่ยมันโยแต่ใจเผือนจุนปลื้อยอมปลื้อ เมื่อเจอน้องแล้วก็นำกลับไปสิครับ มันปั่นเพื่อน้องเจบุญ ทำไมอ่ะ งูอาจารย์หนูเป็นห่วงเป็นใยน้องเออคนเรานี่นะอย่าทำให้ครูบาอาจารย์ห่วงใยอย่าทำให้พ่อแม่คอยกังวล มาจ้างคุณนามความดีจัดวันครับไปวัดหนึ่งครั้งเพื่อจะไป บำเพ็ญศีลภาวนาทำเสริมสร้างความดี นี่มึงมาทำอะไร พี่บุญแก้วจับได้ไหมก่อนที่ฉันจะจากสำนักมา อาจารย์บอกว่ายังไงมนุษย์คนแรกผู้ชายที่ฉันช่วยเหลือเนื้อคู่มึง ก็ฉันช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ ยังจะแต่งงานด้วยเขาไม่ยอมรับโอ้เจ้าชายนี้ได้รับการช่วยเหลือจากน้องผมครับผมยอมรับครับผมรอดชีวิตสองครั้ง อ๋อถ้าปนันเจ้าชายกับน้องแต่งงานกันแล้ว แต่งอะไรนะแต่งงานแต่งกับใครแต่งกับน้องเจ้าพวก ไม่เจอยู่ใจน้อง เรากลับจะดีว่าเมื่อเขาไม่ต้องการเรา ไป กลับสำนัก ค่ะฉันคิดอย่างนั้นนะเออไป ผมลาก่อนครับ ไปดิครับยาย ไปไปหรือหรือวัดไว้มึงรับที่ด้วยไป อะไรนะหรือหรือวัดไว้ให้รับที่ ที่ที่ที่อิตีหรือนั่น มึงวัดมา วันไล่แล้วกูตามที่หรือใจมา โอ้ยป่านนี้มันเพื่อนเลื่อนเหล่า ใจอ่านไม่แต่แต่งน้องอะกับเจ้าป้อม ผมจะไปแต่งได้ยังไงมันคนละรุ่นก็ก้ากลางกลางนอกกะจริงคือปุยเลยในกลางในเลยปุยเลยอ่ะปันดังลาว องยังไล่กันนี่จริง ไอ้เรื่อย ที่ตีรือได้เลย ฉันไม่สนใจนะ ที่ตี ที่ที่ตีอ๋อ มึงคนที่มาก็คนต้องต้องมาคนต้องมา วันไล่มาแล้วว่าวันไล่ได้มาแล้วแล้วที่ตามใจน้องวัดไม่รับที่เลยที่กรวัดที่ตีรือ โอ้ก็เป่าวัดรับที่เลยนั่นก็เล่นซื้อแหน่กูกันที แกฉันจะกลับแน่ฉันจะทูลลาเจ้าชายจะก่อนเดิม มามาละวัดที่ตีรือนะ อ๋อ อ๋อไม่จ่ายอืม ฉันทูลลาแล้วล่ะ จะลาก่อน ไปเถอะ นะ ผมจะขอบพระคุณจนชั่วชีวิต ฉันจะทูลขออะไรสักอย่าง แต่ไม่ใช่แต่งงานฉันไม่ขอแต่งงานหรอกได้ จะให้ยายนั่นนุ้ยนะอย่าก็เป็นนั่นแกเหลามัน เอาเถอะหายแกตาหายแกตาแกไปเลยไปเลยแล้ว ขออะไรยายเจ้าชายจุมพิษผมฉันสักครั้งเถอะนะโอ้ได้ครับผมถือว่าคนที่ผมเคารพ เป็นไง ค่ะ ฉันสวยไหมสวยสวยมากสวยที่สุดค่ะ แต่คนสวยนี้ครับยายสวยสวยเหมือนนางสาวที่มาจากสวรรค์เออบอยลอยบอยลอยลอยไปเลยไปเลย เจ้าชายทรงรับสั่งแล้ว ทุกอย่างสวรรค์คงจะไม่ปิดบังแล้ว คิดถึงพี่น้อยนะไกลใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้ น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้ ว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกัน คิดถึงพี่ก่อนน้อง แม่ไม่ต้องด้วยเตียนไม่ดับแล้วเครื่องนี้ นี่นะ จะตูลาเลยเจ้าค่ะโชคดีนะยายนะ ผมไปร่องกับไม่ต้องเว้ย ไอ้ตีแรกกูดนั่งไอ้แรกกับป้าพุ่งต่ำใจนุ่มมาไม้แล้วก็ปอดใจปัดจุกกับผมไม่นึกว่าปอดใจว่าเตรียมกับไม่ห้องเนี่ย เจ้าชายค่ะฉันทูลลาแล้วล่ะเชิญครับยาย ผมจะทำแต่ความดีเพื่อเป็นการแทนคุณของยายที่ชีวิตผมรอด ขอสัมผัสฝ่าพระหัตถ์สักครั้งได้ไหมเอาสิยายจะเป็นไรจับมือหลานค่ะ เออแกมันฉันทูลลาละที่อุบลคน อ่าคราวนี้